Screaming, fuck them niggas who hated our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.
หนึ่งเกมก็นอนละ
เหรอนอนแล้วเหรอ นอนแต่หัวค่ำเนี่ยนะ
ใช่ไม่ไหว ง่วงโอ้โหเมื่อเช้าตื่นเช้าไง เช้า
ไม่มีเลยสักตัวนึง
เดี๋ยวฟ้าร้องอ่ะแบงค์ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ฟ้าหรือท้องครับ
เป็นท้องร้องนะคะ
ฟ้าร้องฝนจะตกเนี่ย หาเอ้ยได้สนะ
ฟ้าร้องฝนจะตกนะคะ
เอ้าบ้านทั้งสองหลังทำไมมันไม่มีปืนให้เลยวะ ได้สไนอยู่อันเดียว
เอาโอเคป่ะเจ๊
เอา
มาเลยเนี่ย ให้เรา
ไหนวะ ไอ้แบงค์อยู่ไหน
เนี่ย มาเลย
ไอ้แบงค์อยู่เบอร์ไหนวะ
นี่ไง
เบอร์สี่เหรอ
เบอร์สี่ก็เมื่อกี้ยังเห็นเจ๊วิ่งมาหาอยู่เลย
ไม่จะไม่มีของเนี่ยตอนเนี้ย วิ่งหาของอยู่
เนี่ย เอาให้เจ๊ได้ก่อน
ไม่มีเกาะแม้แต่แผ่นเดียวเลย
เออ ใครวะ
ไอพี
พี
<laughs> น้องมึงแหละ เนี่ยเอเคก็มีอีกอะเอาไหม
ไม่เอาค่ะ ได้ M4 แล้วค่ะ
M4 อ่ะใครเล่น M4 มั่ง
นี่แหละค่ะ
มี M4 อันหนึ่งนะตรงนี้
อิมโฟลิเจน
อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นอยู่นั่นไง
นู่นไงในชื่อน่ะ ขึ้นชื่อเลยอยากได้เนอะไปสอยมันมา เอาจากศพ
<laughs> จะไปปล้นปืนเขา
เอาก็เหมือนวันนั้นไงที่เขาเอาปล้นปืนมันเล่นได้อะ ไอM4 Legend น่ะ
นั่นแหละ ไปเอาจากศพ แบบเดิม
เราไม่มีปัญญาเติมเราต้องทำอย่างนี้
มึงไม่พิมพ์บอกไอพีอ่ะ
คิดว่า
อ่ะมึงไปเล่น MP กับไอ้แบงค์เลย เพราะว่าตี้เต็มวัน ไอ้แบงค์มันไปเล่น MP นู่นน่ะ ไล่มันไปหาพี่มันเลย
ไม่ใช่แล้วเขามีพี่ใหม่แล้ว เขามีอาจารย์ใหม่แล้วเขาไม่ใช่ลูกศิษย์เราแล้ว ไอ้เจ๊
<laughs> ไอพีไม่ไหว พีมันเล่นไม่ไหว แบงค์มาเก็บไอ้ระเบิดกระจายเนี่ยแบงค์เนี่ยระเบิดกระจายมานี่ลูกเจ๊เก็บไม่ได้ว่ะ ก็
อะไรมาร์กเลยวิ่งไปแป๊บนึง
อยู่เนี่ย ไม่มีกระเป๋าม่วงมาเก็บของไม่ได้อะ มีกระเป๋าม่วงไหมไอ้ตัวนั้น
ไม่ม่วงอ่ะ
มาวิ่งเอาเฮ้ยวิ่งไป
ไหนละเจ๊มาไม่เห็นเลย
นี่ไง
อัปเกรด
เนี่ยมาร์กอยู่เนี่ย อยู่เนี่ย อยู่กล่องนี้แหละ เก็บไม่ได้ ไป
เขาก็ยังหาเป่าม่วงอยู่เลย
ยิงลมไปโน่นแล้วไปเผื่อที่ไอ้ตรงนั้นมันเดือดนะ
เนี่ยบางคนมันชอบมาอัปเกรดตรงนี้กันไง
อืม น่ะ ตกแล้ว
ก็วิ่งแซงเป็นไงล่ะ
ฝนตก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงวะ
101 คนลงมา บอท
แม่ง
มันยิงมาจากข้างหน้าแหละเจ๊
กำลังตักอันนั้นอยู่อ่ะ
ม่วงม่วงเออ
ตักแกงหน่อ
อ่า
อย่าไปสอยเอ็มโฟอะไรเงี้ย
ไม้กินอยู่
อ๋อไอ้เหี้ยนึกว่าประตู หัวไม่แตกแต่หัวร้าว
ปิง เฮ้ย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 
มีล็อกเป้าไหม
ไปหากล่องแดงแล้วเนี่ย
ค่ะกล่องแดง เฮ้ยเฮ้ยข้างในตัว
น่ามีกล่องแดงมาเดี๋ยว เฮ้ยทำไม
ตรงนี้ตรงนี้
ถึงเดินเปอร์
มันมาใกล้ๆเราละ
ตรงนั้น
เราเดินเปอร์
ตรงนี้ก็มี
บอทเนี่ยวะ
โอ้กล่องแดงนี่มีแค่ปืนยิงระเบิด ล็อกคอไม่มี
แบงค์ไอตัวนี้มีกระเป๋าม่วงแบงค์
ปืนยิงระเบิดนะ ไปเล่นมัน
ไอตัวที่เจ๊อยู่เนี่ยมีกระเป๋ามีกุฏิเนี่ยป่าข้าวโพดเนี่ย
ตัวไหน ปากข้าวโพดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง
อืม อือหือ
เฮ้ยแม็กซีนเรายังไม่ได้ ปืนเราไม่ได้เราเอา
เด็กวิทย์วะละ ฟ้าร้อง
โอ้โหเวยเลยปืนอะไรวะเนี่ย ยิงไม่โดน สุนมันช้าขนาดนี้เลย
ได้ละ ล็อกเป้า
ไปโหลดเอาโหลดเอา
แบงค์หารถ
มีเครื่องบิน มี
หืม
โอ้กระเป๋าม่วงนี่ ยิงหายไปนาน ไปไปไปโหลดเอากันเลย
วงไกลด้วย เดี๋ยวต้องเก็บแป๊บนึง
เอ๊ะนี่ว่ามีคนไทยด้วย ปืนฟ้าอะไรเนี่ยปืนจัง
ยังยาก
ไปปะเนี่ย ไม่เคยเจอหน้า ไม่คุ้นชื่อ
ไปสกูล
เนี่ยปืนอื่นนะ
เฮ้ยใคร
เออ
บอท
ยิงวะ
บอท
โอ้โห
บอทบอท
เล่นสปอร์ตเกือบแตก
ปืนรีเจนน่ะมันเท่ บางกระบอกก็ฆ่าคนไม่ตาย
<laughs> ถ้า M4 Legend AK Legend น่ะเออแต่พวกเนี้ยมันดีอยู่นะ M13 ดีกว่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง
รัวดี
ข้างบนข้างบน
บอทปะ ลุมเลย ตัวเดียวน่าจะบอทเดินมาโดดเดียว
ปะ
นะ เราไปโหลดเอาข้างล่างกันต่อ
อันตรายทีเนี้ย ตรงนี้อันตรายนะยังรอมระวังแล้ว
โหลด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 เก็บ ต้องรีบไป ให้เร็ว
ไอ้แบงค์เอาไหมเอาไหมไอ้สไนเจ๊อะ
ไหนอะ
กลัวระเบิดลอยมา อยู่นานไม่ได้
เร็วๆมีตัวละมาหลังตัวมาหลัง บอดมั้งไปรีบไปรีบไป
โนโนโนบอทบอทบอท
รีบไปเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ฮอจะเบิดอ่ะ
มีหลังนู้นอีกนะ แป๊บนึงนะเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆเฮ้ยเดี๋ยวบนถนนบอทวะเนี่ย วิ่งมาเนี่ย
ไปอ่ะ
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มขึ้นรถขึ้นรถไปรถไป
เฮ้ยเฮ้ยคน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 ตัวหนึ่งคน
รถไป
โอ้ตอนแรกผมนึกว่าบอทไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนั่นหลังกำแพงเลย
เออ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โอ้โห
ตัวเดียวเอง โอ้โหนี่ไงจริงด้วย
อย่าอยู่ใกล้ฮออย่าอยู่ใกล้ฮอ
นั่นแหละตัวเดียวเลยไอ้ปืนเล็ก โอ้โหผมเล็งสไนยิงบอทอยู่
โอ้เราน่าจะรีบไปนะ
ตอนแรกผมนึกว่ามันบอทด้วย
นี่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 
นั่นแหละเจ๊เจ๊
เออว่ะ
ไม่เจ๊แหลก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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปน็อกน็อกตาย
เราแหลกเราแหลก
มันมีอีกตัวนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนมาจากฝั่งก่อสร้างนะ นู่นไง
เก็บแท็กแล้วหนีก่อน
เสียง M4 อ่ะไม่รู้
ขึ้นขึ้นขึ้นเครื่องบินรอเลย
ไม่รู้คนหรือบอทว่าตัวนี้ไอ้ตัวไม่อกี้
บินรอเลย
ไม่ฮอไม่ได้ฮอไม่ได้
พอไม่ได้ระวังระเบิดหนีหนีรถเลยรถเลย
รถรถรถ เอา
ชุบชุบได้เลย
อยู่ข้างหน้าเลย มัน
โอ้ยเดี๋ยวต้องกลับมาเก็บปืนแล้ว
มีตัวเดียวว่ะอยู่ข้างหน้าว่ะมันมาแล้วเนี่ย
ใช่ไอ้ก่อสร้างอ่ะก่อสร้าง
โอ
มันอยู่
้ย
ตรงก่อสร้างเลย
ตรงนั้นเมื่อกี้ เดี๋ยวรอเพื่อนเกิดก่อน
ได้ชุบเลย
เฮ้ยนู้นรถจะระเบิดแล้วโดนอะไรนะ
โดนนั่นแหละมันยิงไง
มันยิงเหรอ
ลงลงลง มันอยู่บนก่อสร้างแน่ๆเลย
เออ
แบงค์ไปเอา
เฮ้ยที่เดิมได้ป่ะเนี่ย
โน่น เฮ้ยไอ้แบงค์แบบวะ
ข้างในอะไรเหรออัก
เอาเบอร์หนึ่ง
เดียวเหรอ เฮ้ยข้างหน้า
เร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมา
ปืน บอท
ไม่มันรู้สึกว่ามันจะแหลกอะมันยิงไม่ได้อะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปลงตรงโน้นได้ไหม
ให้ผมมาเก็บปืน
ตรง airdrop ข้างบนอะ
เอ๊ะ ไปเอาปืนข้างบนดีกว่าไป
เนี่ย
ไอ้ดอกบนเนี่ยไอ้ดอกบน
ไปหาเกาะ
เอาข้างบนไหนอะ
เดี๋ยวกลัวมันโดนสไนข้างล่างนั้น หาปืนข้างบนดีกว่า เออเอ๊ะมี ผมมีปืนอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่เราไปเอา airdrop เขียว
M13 ก็ได้เดี๋ยวไปเอาไอ้ดอกเขียวกัน
เดี๋ยวเพื่อนลงตรงนี้นะ อ๋อ เดี๋ยวให้เพื่อนเก็บปืนก่อนมาแบ่งลูกปืนกันอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งลูกปืนให้เพื่อน
ไอ้นี่ผมลงเก็บรถ อ๋อ M13 มาวะสไนอยู่ในศพข้างล่างเนอะ
ระวังนะระวังนะอย่าอยู่ตรงที่โล่ง
ไม่ไปเอาดีกว่า
แม็กซ์ไน วิ่งเร็ว แม็กซ์ไนนี่เอายิงลม แม็กซ์ไน
เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ดีกว่าวะปืนระเบิด
ระเบิดเมากระสุนนี่
ไม่มีอะไรเล่นแล้ว มีปืนระเบิดเหลืออยู่
กระสุนนี่ 300นัดนี่กระสุน
แม็กซ์ไนเดี๋ยว เก็บไปก่อน
เอาสไนนะเนี่ยกระสุนสไนเอา
ใครมีกระสุน ER มั่ง
กระสุนขาวเอา
กระสุน ER กระสุน ER
เมากระสุนระเบิดนี่ นี่หลัง
เดี๋ยวเอา
โอเค
เจ้
แบ่งคนละ
ไหนนะระเบิด
ขอกระสุนน้ำตาลหน่อยเจ้
เนี่ยเจ๊แบ่งไปเนี่ยของเจ๊เหลือเท่าไหร่วะเหลือ100กว่าเองอ่ะเอาแบ่งที่ยิงลงนะเก็บไว้ยังเอาแผ่นส้มก่อไว้เอา
โอเค ไม่เป็นไร แค่นี้น่าจะพอได้เล่นอยู่ มันน่าอยู่กันในก่อสร้างกันหมดเลยแบบว่าเนี่ยพวกนี้
ใช่
น่าจะไม่เหลือ
เดี๋ยววงน่าจะอยู่ที่เราเราเอาอยู่บนเขาดีกว่า
ไม่รู้ไอ้สองไอ้ตัวที่โดนยิงตายเพื่อนมันมาเก็บชุบทันมาไม่รู้
แบงค์เดี๋ยวเจ๊เก็บสไนให้ มาเลย
มันน่าจะชุบแล้วเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า
กระสุน เอาสไนไหมแบงค์
เอา
ระวังนะอย่าพึ่งนี่นะเดี๋ยวเก็บปืนให้ไอ้แบงค์ก่อน
เจ็บมาก
เฟิร์นจัง
เอาเกาะแตกแล้วเวนนี่ไม่ตาย วะ เวนจังนี่ไม่รู้จักใครเนี่ย
ฮะ
ไอคนไอนี่แหละตีนี่แหละเนี่ยเฟิร์นจังอ่ะ
อ๋อไม่ ไม่ใช่
ตี้กิมจังเหรอ
เหรอ
น่าจะตี้เขาแหละ
เอานะ
ไม่ใช่เฟิร์นจังอะไรไม่รู้ ไม่ใช่กิมจังคนนั้น
ใช่ มาแล้วมาตัวหนึ่ง
คนละคนคนละคน เก็บศพเอาไว้นะ
เอาไปเก็บกระสุนเลยแบงค์
โอ้โหมันไม่มีปืน ER เลย กระสุน ER ไม่มีเลยผมยิงหมดแล้วเมื่อกี้
เนาะ
ไอ้บอทเวนี้มีแต่กระสุน
เดี๋ยวเอาที่แบงค์แบ่งไปแบงค์มีเท่าไหร่ไปแบ่งให้นะเอา
MG เอ้ยโหลดเอาเดี๋ยวผมเอาไอ้ดอกเขียวได้ไอ้ดอกเขียว ไอ้ดอกเขียวน่ามีอยู่
เอาเลย
เฮ้ยมี perk snipe ทองด้วย ไหนบ้างเนี่ย แม็กไซทองผมทิ้งไปแล้วนะ
ไม่เอา ใช้ทีละนัด ไม่ได้ใช้อันเนี้ย SBS นี่
ไปเอานั่นนี่ไปเอามาให้ใส่
เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนอ๋อโหลดเอาไอ้ดอกไม่ใช่ กลัวมันมาเนี่ย มาทางภูเขาข้างบนอ่ะ
แผ่นต้องซ่อมเกาะนะ
มันจะอ้อมมานะผมว่าM13ยิงไกลไม่ได้อะปืนมันกระจอกมากนี้มันยิงไกล
ซ่อมเกาะหน่อยเหลือปะ
เนี่ยเกาะม่วงเกาะม่วง
เกาะเราไม่มีสักแผ่นเลยตอนเนี้ย
เนี่ยเกาะม่วง
อนาถามั่ง
มีแต่เกาะดำครับสามแผ่น
เฮ้ย snipe ข้างล่าง
อ้าวว่าแล้ว บอกแล้วว่าสไนแล้ว
โอ้โหมันนึกว่ามันอ้อมเขาข้างบนมาไม่มันอ้อมข้างล่างมา ข้างล่างสุดเลย
ไม่มีอันนั่นด้วยอ่ะ
ที่มันอยู่ตรงนู้น
ไม่มีควันนะ
ฝั่งนู้น ฝั่งไอ้บ้านข้างล่างอ่ะ
เอ้ยนี่มันอยู่ข้างบนนี่แบงค์
อันนี้เราวิ่งมาปะ
ตรงข้ามถนนอ่ะ
แบงค์อยู่ข้างบนแบงค์
มาที่เราวิ่งมาใช่ปะ
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี้ มันอยู่ข้างบนนี้ อยู่ในนี้อยู่ในนี้ หมาวิ่งขึ้นข้างบนแล้วนี่มันอ้อมไปบ้านหลังนี้แล้ว
บอทป่ะไอตัวข้างล่างนี่ snipe ไอเฟิร์นจังแน่นอนไอนี่แน่นอนโอ้โหแล้วก็มี snipe น้องเยอะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตัวนึงอ่ะ
เฮ้ย M21 ถึงจะไม่มีของแต่งแต่ก็ใช้ได้ เอาหมาใครวะเนี่ย
มาไอ้แบงค์
มาผมมาผม
นะเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาจากข้างล่างแน่นอนผมว่า
ไอ้แบงค์มีกระสุนแบ่งให้ยิงลมมั่งดิของเจ๊ก็มีอยู่
รอเลยรอเลย ผมมีแล้วผมมีแล้ว
เอาไหม มีแล้วใช่ไหม
มีอยู่90
นู่น
นัดเองตอนเนี้ย
ไอ้ฝั่งข้างล่างอ่ะมันมีสไนอยู่นะ
มาแบ่งเอาที่เจ๊มาแบ่งเอาที่เจ๊ แบ่งเอาที่เจ๊แบงค์มึงอย่าอยู่ที่ถุงมันเนี่ย
หาไม่เจอว่ะ
ผมเนื้อ
ไอ้ตัวสไนมันต้องอยู่แถวข้างบ้านข้างล่างนะผมว่า
เนี่ยระเบิดมีแบงค์ เนี่ยมาแบ่งเอากระสุนก่อน
แต่มันไม่รู้ว่าอยู่ไหนหาไม่พบ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเราอ้อมไหมเราอ้อมไปบ้านที่บ้านเนี่ยบ้านข้างเนี่ยที่มันเป็นมีวง ที่มันอยู่ในวงอันนี้เนี่ยบ้านหลังนี้ไหม ปืนระเบิดน่าเล่นเหมือนกันนะวงสุดท้าย
แบงค์เอาไปยัง เอาระเบิดอะเก็บไปเลยเนี่ย
วิ่งยัดเลยอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เนี่ยมีระเบิดเนี่ยไม่เอาเหรอ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ว่าเนอะมันจะอยู่อีกฝั่งเขาหรือเปล่าไม่ก็บ้านข้างล่างอะผมจำได้เหมือนผมโดนยิงจากบ้านข้างล่าง
นี่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
ใช่ไหม
แล้วโดน
โอ้โห
เมื่อเราขอพาแผ่นซ่อมเกราะ
โอ้ perk snipe ผมไม่ได้หยิบมาด้วยเมื่อกี้เสียดาย
สองตัวเฮ้ยเออสองตัวสองตัวตัวหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
นู่นไงพบแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ หลังตัวข้างบนเจ็บมากแล้ว มันไม่ยอมออกมันตายวงนะตายวง
มันมาแล้ว
ตายวงมัน
<laughs> ตาย มันโดนบอดดี้แล้วก็ตัวล่างคือบอด
ไอตัวบนหลังคาน่ะไอตัว snipe นั่นแหละ
มันมีสองตัวเองมั้งใช่ไหม
อืมเหลืออยู่สองตัวนะมันเก็บเพื่อนทันหรือไม่รู้เพราะเพื่อนมันโดนยิงตายไปนะ เพราะผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะไม่รู้
มันน่าจะไม่ได้ชุบนะถ้ามันชุบมันก็มีสองตัวแล้ว
ใช่ มันยังไม่ได้ชุบนะ M4 Legend ไงน่ะ
โห
ตัวหนึ่งอะ
วันนี้ก็เจอไอ้คนต่างประเทศนะคนมาลายูอ่ะ อิสลามอ่ะ มันไปคนเดียวทีเนี้ยคือเราเข้าวงไม่ทันไง
SMG SMG
เจ๊เข้าวงไม่ทันนะวันนี้แล้วเจ๊ก็ตายนอกวงอ่ะละเพราะว่า
SMG มีหรือไม่
ไอ้เบอร์สี่อ่ะมันตายก็เอาไอ้เบอร์สี่อ่ะมันก็มาเก็บเจ๊จากนอกวงนะทีเนี้ยคือ มันก็เข้าวงไม่ทันกันมันก็ตายเก็บกันสองคนอ่ะเก็บกันไปเก็บกันมาไอ้เบอร์สามวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยเปิดไมค์ด่าเลย บอกว่าทำไมมึงไม่ออกมาช่วยเพื่อนมึงจะเล่นอยู่คนเดียวมึงเหรอ มันสุดท้ายมันก็ กลับมานะกลับมาชุบเจ๊เพราะเจ๊ล้มวงไง ก็ไม่เชิงด่า